ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมเรียกว่าฮือฮากันอีกแล้วหลังจากล่าสุดนั้นสาวไทยเราอุ่นเครื่องยุโรปโค้ชเฟิงคุณทำถึงจัดหนักจัดเต็มและอัปเดตล่าสุดที่มีเรื่องช็อกอีกแล้วครับกับสาวไทยเราชุดใหญ่ปรากฏว่าชัชชุอรนั้นตอนนี้เตรียมฟิตระเบิดอเมริกาซึ่งโค้ชอ๊อดเองก็ยังไม่ลดเพดานครับยังซ้อมเข้มยังจัดหนักและข่าวดีก็คือทุกคนเนี่ยซ้อมตามปกติแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับน่าสนใจมากและก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับและก็พี่ใหญ่รุ่นพี่ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยมีการอัปเดตออกมาแล้วนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั้งชัชชุอรโมกศรีและก็หัตถยาบำรุงสุขนั้นยังลงซ้อมได้แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสาวไทยเราอายุ 19 ปีที่ลุยเซอร์เบียเดินทางไปถึงยุโรปเพื่อแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 19 นำทัพโดยโค้ชเฟิงคุนที่เป็นการเดบิวต์คุมทีมชาติไทยของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยมีการอุ่นเครื่องกับสโมสรดังระดับลีกสูงสุดซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกรดที่ไม่ได้อ่อนเลยนะครับเป็นเกรดเบอร์ต้นๆของลีกเซอร์เบียหลังจากที่เดินทางถึงปั๊บเนี่ยก็แบบไม่ต้องพักลงซ้อมทันทีแล้วโค้ชเฟิงคุณเองนะครับก็มี connection ที่อย่างที่บอกเขาเป็นตัวเซตระดับโลกระดับตำนานของจีนเนี่ย connection ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับก็มีการอุ่นเครื่องแบบเข้มๆนะเจอกับปาร์ติซานวอลเลย์บอลซึ่งเป็นสโมสรดังของประเทศเซอร์เบียที่ฟอร์มตอนนี้ร้อนแรงมากๆนะครับโดยการซ้อมครั้งนี้ถือเป็นการลับคมฝีมือโค้งสุดท้ายก่อนที่สาวไทยเราจะประเดิมศึกใหญ่แล้วบรรยากาศในสนามครับก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเกินร้อยทั้งสองทีมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มลงดวลกันแบบ training อุ่นเครื่อง3เซตเต็มๆซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากกับนักกีฬาไทยของเรานะครับได้สัมผัสเกมจริงได้เรียนรู้จังหวะบอลระบบของยุโรปแถมได้เคี่ยวประสบการณ์แบบเน้นๆแล้วผลการแข่งขันก็ออกมาแบบสูสีแบบเราได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะครับเราเนี่ยแพ้ไป1-2 เซตครับซึ่งเซตที่1นั้นกลายเป็นสาวไทยเราที่อยู่ดีๆครับพลิกล็อกเอาชนะไป 25-21 คะแนนโอ้โหมันเป็นแมตช์ที่เหลือจะเชื่อนะที่น้องๆสาวไทยเรานั้นพลิกเอาชนะทีมระดับลีกสูงสุดของเซอร์เบียได้ตั้งแต่เซตแรกของการแข่งขันครับถ้าเกิดเป็นเซต2เซต3เราจะไม่แปลกใจเลยครับแต่นี่เซตแรกนะแล้วการเดินทางเราก็แทบไม่ได้พักเลยเดินทางปั๊บฟื้นฟูนิดนึงแล้วก็มีการฝึกซ้อมเบาๆหลังจากนั้นก็มีการอุ่นเครื่องเลยแต่ว่าในเซตที่2ครับกลายเป็นทีมจากเซอร์เบียเนี่ยเขาก็มาเร่งเครื่องจัดเต็มเหมือนกันชนะเราไป 27-25 คะแนนแต่ว่าในรูปเกมการแข่งขันเราก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะครับต้องเล่นกันถึงแต้มเดียวเลยก่อนที่เราจะแพ้ไปหลังจากนั้นเซตที่3ครับก็เป็นทีมจากเซอร์เบียเลยครับที่เอาชนะไป 25-23 คะแนนเซตนี้ต้องยอมรับว่าน้องๆสาวเราก็ยังทำได้ดีนะแต่ละเซตแนวโน้มการทำแต้มน่าจะอยู่จุดสูงสุดแล้วนะครับเกือบ 90% เพราะว่าเซตแรกเนี่ยเราได้25 แต้มเซต2เรา25 แต้มเซตที่3เราได้23 แต้มก็ต้องบอกเลยว่า การมาเก็บตัวซ้อมกับสโมสรระดับท็อปในต่างประเทศแบบนี้เป็นโอกาสทองที่หาได้ยากสำหรับสาวไทยเราอายุ 19 ปีนะครับในระดับเยาวชนเราก็เคยไปฝึกซ้อมที่เกาหลีมาแล้วไปอุ่นเครื่องที่เกาหลีแล้วก็ทำได้ดีด้วยแต่การอุ่นเครื่องกับทีมจากยุโรปเนี่ยมันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเราต้องเดินทางไปที่ประเทศของเขาแล้วด้วย connection ของโค้ชเฝิงคุนนั้นทำได้นะครับปกติเราจะไม่เห็นนะน้องๆสาวเรารุ่นเยาวชนไปอุ่นเครื่องกับฝรั่งแบบนี้ไม่เห็นนอกจากทัวร์นาเมนต์ที่เราจัดแข่งขันแล้วเขาบินมาร่วมแข่งขันเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้แต่การอุ่นเครื่องเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับรู้สึกว่าในปีนี้เนี่ยสมาคมวอลเลย์บอลเองก็จัดแมตช์อุ่นเครื่องเยอะมากๆเพื่อที่จะเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเยาวชนน้องๆรุ่นใหม่ก็อย่างที่โค้ชอ๊อตบอกเลยครับเราก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ล้ำค่าครั้งเรียนรู้ทั้งสไตล์การเล่นที่หลากหลายการปรับตัวเข้ากับเกมที่เร็วและก็หนักรวมไปถึงการเสริมความแข็งแกร่งทางด้านของร่างกายและก็ใจเพื่อที่จะดึงศักยภาพสูงสุดออกมาใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่รออยู่ข้างหน้าและทีมงานสตาฟทีมเฝิงคุนทีมโค้ชเนี่ยก็มั่นใจสุดๆหลังจากอุ่นเครื่องนะครับว่าการได้ซ้อมกับทีมปาร์ติซานเนี่ยจะช่วยเติมความพร้อมให้กับน้องๆได้เป็นอย่างดีและก็ช่วยเติมพลังใจที่เราชนะมาก่อน1เซตเนี่ยแบบฮึกเหิมด้วยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน19ปีนั้นก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแฟนชาวไทยเองก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงโดยในทีมสาวไทยเราชุดนี้ครับก็ยังมีคนที่โดดเด่นและก็เคยเล่นกับทีมชุดใหญ่ด้วยอย่างน้องณัฐริกาวสารครับรวมไปถึงน้องสุภาวดีพันวิไลนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปการเลือกตัวผู้เล่นของโค้ชเฝิงคุนนั้นเลือก middle block 3 คนหัวเสา3คนบีหลัง3คนพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอยากเห็นรูปแบบการเล่นเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะเรายังไม่เคยเห็นกับทีมชาติชุดใหญ่นะที่เลือกตัวผู้เล่นไปแบบนี้ซึ่งคนแรกตำแหน่งหัวเสาครับก็เป็นน้องณัชยาคนที่2ก็เป็นวิสารุตาคนที่3ก็เป็นสุภาวดีพันวิไลส่วนตำแหน่งบีหลังก็มีน้องณัฐวรรณผาดไตสงครับนภัสสรพุ่มดินอธิตยาแก้วนอกตำแหน่ง middle block ก็มีน้องณัฐาริกาวสารสติธรเจตะศศิวิมลจงจิตลิเบโรเอามาเพียงคนเดียวนะครับก็คือสิริการดาใจดีและก็ตำแหน่งตัวเซตนั้นเอากรณกชาบอมเนตกับปันทิตาคงนอกถ้าเกิดให้ผมเดาแผนนะผมว่าโค้ชเฝิงคุนเนี่ยจะใช้ระบบหน้า3หรือเปล่าเพราะว่าลิเบโรมาเพียงแค่คนเดียวถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บไม่ฟิตขึ้นมา เราก็จะขาดลิเบโรไปเลยนะครับถือว่าเป็นความเสี่ยงอีกหนึ่งอย่างแต่ในส่วนของเกมรุกผมคิดว่าไม่น่าห่วงคิดว่าโค้ชเฝิงคุนนั้นน่าจะเอาอยู่แล้วก็มีการสร้างสรรค์เป็นอย่างดีเพราะด้วยการเป็นเซตเตอร์มือฉมังมือโปรระดับโลกมาก่อนนะครับทำให้อ่านจังหวะอ่านเกมแนวรุกได้เฉียบขาดยังไงก็รอรับชมติดตามนะครับการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยจะประเดิมเกมแรกในวันที่3กรกฎาคมเราพบกับทีมชาติเม็กซิโกยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้และก็ต้องอัปเดตกันแบบต่อเนื่องก็คือทีมสาวไทยเราชุดใหญ่ครับที่ล่าสุดนั้น มีเซอร์ไพรส์ออกมาอีกแล้วหลังจากที่โค้ชอ๊อตไม่มีการลดเพดานใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเสริมตัวผู้เล่นไม่มีการตัดผู้เล่นคนไหนออกและก็ยังซ้อมเข้มๆต่อเนื่องโดยล่าสุดครับมีภาพการฝึกซ้อมออกมาของสาวไทยเราครับที่มีการรวมตัวและก็เข้าแคมป์อย่างต่อเนื่องนะก็มีทั้งชัชชุอรโมกศรีที่ยังดูเหมือนซ้อมได้ปกติแต่ว่าการตบการขึ้นฟาดเนี่ยอาจจะต้องเบาลงหน่อยนะครับเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของชัชชุอรด้วยแหละว่าถ้าเกิดตบไม่ได้เนี่ยก็ต้องมารับบอลมา defense บอลและก็มีเซตบอลบางจังหวะด้วยซึ่งตลอดช่วงของการฝึกซ้อมครับก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะเต็มรูปแบบมีอุปกรณ์เนี่ยครบถ้วนที่สำคัญก็คือการเน้นจำลองสถานการณ์จริงในเกมการแข่งขันเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยนะครับเราเห็นนักกีฬาทุกคนสวมชุดฝึกซ้อมประจำทีมอย่างพร้อมเพรียงแล้วแต่ละคนเนี่ยมีความฮึกเหิมครับการฝึกซ้อมครั้งนี้มีความหมายมากๆกับสัปดาห์ที่3เรียกว่าเข้มตั้งแต่การ warm up ร่างกายเลยครับมีการ warm up แบบ dynamic ทั้งการเคลื่อนไหวการยืดกล้ามเนื้อการกระโดดเร็วแล้วก็การใช้บอลฝึกจับจังหวะเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นเข้าสู่โหมดพร้อมสมบูรณ์ก่อนเข้าสู่การซ้อมเชิงแท็กติกและผมเองก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยอยากจะเห็นชัชชุอรโมกศรีในการฝึกซ้อมนะครับก็เห็นจริงๆนะชัชชุอรเนี่ยเหมือนยังซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่เต็ม 100% แต่ก็ประมาณ 80-90% เลยครับอาจจะมีขึ้นตบบ้างอาจจะมี defense บอลบ้างซึ่งก็อาการเนี่ยไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับผมชอบอย่างหนึ่งนะที่โค้ชอ๊อตมีการซ้อมสถานการณ์จริงตลอดและก็เอาผู้ชายเนี่ยมาขึ้นตบด้วยทำให้เกม defense ของเรามันเหนียวมากยิ่งขึ้นแล้วเสริมการเล่นรูปแบบต่างๆเยอะมากนะครับเหมือนจะเป็นศศิภาพรนะที่เริ่มเข้าแท็กติกมากขึ้นแล้วก็มีจังหวะบอลเร็วบอลไหลหลังที่เราพยายามตามบล็อกตามประกบอย่างที่โค้ชอ๊อตบอกเลยครับเราก็จะเสริมหลายๆเรื่องที่เรามีความผิดพลาดโดยเฉพาะการรับบอลแรกเนี่ยจะต้องเน้นเป็นพิเศษซึ่งไม่ใช่แค่การเล่นเกมรุกเท่านั้นนะครับแต่ก็ต้องสื่อสารและก็เปลี่ยนตำแหน่งให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยรูปแบบการฝึกเนี่ยไม่ได้เน้นเพียงแค่จังหวะการโจมตีแต่โค้ชอ๊อตยังให้ความสำคัญกับระบบการบล็อกหน้าและก็การรับ defense โดยเฉพาะจังหวะการยืนตำแหน่งที่ต้องละเอียดมากๆเนื่องจากไทยของเราก็มักพบปัญหาเมื่อเจอกับทีมที่สูงใหญ่และก็โจมตีหนักจากชาติยุโรปหรือว่าฝรั่งตัวสูงเนี่ยผู้เล่นอย่างทัดดาวนึกแจ้งก็ถูกใช้ในบทบาทกลางสนามเพื่อสกัดบล็อกในการซ้อมนะครับขึ้นพร้อมกันหรือว่ากระโดดหลอกจังหวะซึ่งสามารถช่วยลดแรงกดดันของการ defense ได้ถ้าเกิดขึ้นบล็อกแล้วบอลมันติดมือนะการ defense ของเรามันก็จะง่ายขึ้นแล้วพอบอลแรกดีบอลเซตดีบอลตบเราก็ดีเพราะว่ามันเข้าจุดหมดเลยส่วนการเซตเท่าที่ผมเห็นนะครับโค้ชก็เน้นในเซตเตอร์นั้นควบคุมจังหวะเกมแล้วก็กระจายบอลหลากหลายทั้งบอลเร็วบอลไหลหลังและก็บอลหัวเสาเพื่อหลอกคู่แข่งในสนามจริงซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เน้นพละกำลังเลยนะแต่ว่าเน้นการเคลื่อนไหวมากกว่าสำหรับสาวไทยเรา บรรยากาศการซ้อมก็มีความเข้มข้นที่สูงเลยครับนักกีฬาบางคนก็มีเหนื่อยแต่ว่ายังคงยืนฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะสิ่งที่น่าสังเกตอีกหนึ่งอย่างในระหว่างการฝึกซ้อมก็คือโค้ชอ๊อตเนี่ยมีบทบาทสูงมากนะครับไม่ใช่แค่คอยสั่งแต่ว่ายังเดินเข้าไปบอกกับผู้เล่นทุกจังหวะเลยจังหวะไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนติวกันแบบตัวต่อตัวนะครับในบางช่วงเนี่ยปรับตำแหน่งปรับท่าทางหรือแม้แต่แนะนำวิธีการอ่านเกมเรียกว่าโดยรวมแล้วสาวไทยเราในสัปดาห์ที่3อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยแล้วเราก็อาจจะเห็นชัชชุอรเนี่ยสะเทือนอเมริกาก็ได้นะครับอาจจะเป็นการลงเล่นเกมรับแต่ว่าไม่ได้ตีบอลหนักตีบอลแรงหรือว่าอาจจะหายทันแล้วก็ขึ้นฟาดแบบจุกๆใส่อเมริกาอันนี้ก็ต้องมาลุ้นและก็ตามเชียร์กันแบบต่อเนื่องซึ่งยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเกมแรกในสัปดาห์ที่3สาวไทยเราก็จะเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในวันที่10กรกฎาคมนี้นะครับหลังจากนั้นเกมที่2เราจะเจอกับสาธารณรัฐโดมินิกันเกมที่3เจอกับเยอรมันเกมที่4เจอกับแคนาดาขอแค่ชนะอีกสัก1แมตช์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย